สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตามเลขหลานพี่น้องเลขหลานฝากมาถูกสีงวดซ้อนงวดนี้ให้มาแล้วสามตัวหางเดียวเม็ดเดียวพี่น้องมั่นใจกว่าเดิมอีกพี่น้องเฮาก็รับส้มรับฟังกันเลยค่ะ เน้นเด้อค่ะพี่น้องย้ำอีกบ่แม่นเลขแม่น้องณดาพี่น้องเด้อเลขหลานฝากมาเด้อพี่น้องเด้อก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคให้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่น้องระดาไปไสมาคือใส่เสื้อเหลืองคือพระแท้
ไม่ไป
มื้อนี้เป็นวันพระนะ
วันนี้วันป่า
โอ้ใส่เสื้อเหลืองคักเลยบ่เคย
ไปสระเขาเตรียมพร้อมสระเขานี่
เบิ่งเพิ่นใส่บางหันเพิ่นเอาเพิ่นใส่เสื้อแขนยาวแล้วเพิ่นก็เอาผ้าขาวม้าครอบนนทิยาบอกให้เพิ่นถอดออกว่า
โอ้ยโมอีโมงอีโมงนี่ ตาเขา นี่ที่แรกเฮ็ดจังซี่พี่น้องนี่
ย้าน FC จำบ่ได้นะเพิ่นเฮ็ดคืออั่นเอิ้นอิหยังคือคนต่างประเทศนี่แหม
คือคนต่างประเทศ
ก็เลยบอกให้เพิ่นถอดออกพอถอดออกแล้วเสื้อเหลืองปานพระพี่น้องเอ้ยคือได้ยินว่าจะบ่ปล่อยเลขหลายจะปล่อยน้อยๆพยายามสิให้ FC บ่เกินสองคู่บัดนี้มื้อนี้เป็นหยังเหตุและผลคือได้ยินข่าวว่าสิเอาเลขหลานมาปล่อยหลานเป็นหยัง
เหตุกับผลคือว่าร้านเราบ่อยากออกกล้อง
จ้า
เราให้แต่ตัวเลขมาจ้ะ คือละเลขเรานี่เขามาตั้งแต่
พ่อจักงวดแล้วเขาจักงวดแล้ว
สี่งวดงวดนี้งวดที่ห้า
เขาสี่งวด
แม่นจ้ะ
งวดนี้งวดที่ห้า
แม่น
ล่าสุดงวดล่าสุด
ล่าสุดแต่ 44แล้วมาบอกข่อยฮอดบ้านมื้อเลขออกเลยแม่จ้ะ
เพิ่นว่าจั่งใดงวดที่แล้ว
อันเราเอิ้นข่อยว่านะเรามาบอกว่าซื้อเลขเด้อข่อยฝันเห็นเต่าแม่เราว่าละงวดที่แล้ว
จ้าค่ะ
ฝันเห็นเต่าเลขสิออก44ข่อยมั่นใจจะมีหน้าก็ไปขายหน้าระว่าจังซี่ที่แรกข่อยก็คิดว่าเราเว้าเล่นนะ
อืม อืมๆ
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนไปนอนนา
อืม
คนคนนี้เพิ่นอยู่นา
นอนนาตลอด
แม่นจ้ะ บัดนี้เพิ่นเลยบอก
ก็คือคนเว้าเล่นเนาะมีนาให้ไปขายนานี่เราก็ว่าเว้าเล่นเดะเนาะไผสิไป
หนูก็เลยบ่สนใจคือหนูก็เป็นคนบ่มักอยู่แล้วเลข44แต่ว่าคำว่าเลขเบิ้ลหนูก็บ่มักอยู่แล้ว
ผู้ใดสิไปขายนามาซื้อเลขเนาะ
แม่นแหละเขาพากันนั่งกินข้าวกันอยู่แหละคนที่นั่งอยู่หั้นเขาเจ้าเลยไปซื้อกันเบิดเลย
ถูกหมด
ถูกเบิด
บ่ถูกแต่แม่น้องลดา
บ่ซื้อเขาก็บ่ซื้อ
บ่มักเลขเบิ้ล
บ่มักเลขเบิ้ลพร้อม
อืมจั่งออก44อีหลีบัดนี้
เราเลยว่าข้อยบ่มีเงินระว่าจั่งซี้เราเป็นคนวัยรุ่นเขาเจ้าก็บ่เล่นเลขนะเราก็นอนนา
อื ม
เราเลยว่าฝันเห็นเต่าล้านเปอร์เซ็นต์มา44เราอะ
ป๊า
เลขเบิ้ลแน่นอนงวดนี้แต่บ่รู้ว่าบนหรือล่างข้อยบ่รู้เราอะ
ด เพิ่นบอกมื้อเลขออกเลยบ่
บอกมื้อเลขออกเลย
อื
ข่อย
ม
ขนาดตัวหนูยังว่าโอ๊ยเลขหายังสิบ่ออกอัน44ข่อยวาจั่งซี้
บอกช่วงจักโมง
โอ๊ย9โมง9 โมง
แน่ ก็คนก็ซื้อทันอยู่ซะซั้น
ซื้อทันเขาเจ้าก็ซื้อกันเบิดแม่จ้ะ
อืม
เขาเจ้าก็ถือกันเบิด
แล้วงวดนี้บอกไป
บอกแล้วงวดนี้
เพิ่นเว้าความฝันให้ฟังนำบ่
บอกเพิ่นบ่บอกความฝันเพิ่นบอกแค่ว่าเอาไปโลดเอาตัวเลขไปเลยซื้อไปเลย มี200 200 300ก็ซื้อไปโลดเราว่าจั่งซี้
บ่ให้ขายรถขายนาติงวดนี้
แต่ว่างวดที่แล้วเรามั่นใจเนาะงวดนี้เราก็ยังมั่นใจเด้
บ่
หนูถามก็เลยถามว่า เล่าความฝันให้ฟังแหน่จั่งซี้นะว่าฝันจั่งใดเราว่าบ่เอาแต่ตัวเลขไปเลยเราว่า
เพิ่นบ่ได้บอกให้ขายนาคือเก่า
เจ้ามีรถก็ไปขายรถโลดข้อยว่าขายก็ขายจักรยานแล้วข้อยเลยว่าจั่งซี้
อืมแต่ว่ามั่นใจอยู่
แม่นเพิ่นว่ามั่นใจคือเก่าเพิ่นว่า
งวดที่ผ่านมานี่สามตัวหรือสองตัวเพิ่น
สอง
บอกแค่สองตัว
แม่นอันแรกๆอะพวกนั้นมาก็มีแต่สอง
บ่
แต่หนูบ่เชื่อเพิ่น
อืม
เพราะว่าหนูคิดว่าคือเด็กน้อยนะก็บ่คิดว่ามันสิอั่น
เราก็โลกเลขนะ
เออเราเป็นคนกะโหลกกะเหลกสิแหมเอาง่ายๆว่าเป็นคนบ่ก็คนเต็มร้อยแหละแต่เป็นคนเว้าไปเรื่อยๆสินะก็หนูก็เลย
เป็นคนบ่ค่อยเต็มร้อยบ่ อ๋อเว้าบ่มีน้ำหนักเขาก็เลยว่าเว้าเล่น
หนูก็เลย แม่นหนูก็เลยคิดเว้าเล่นก็เลยบ่ได้สนใจเพิ่น
เว้าผู้บ่รู้เลข
สี่งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นมีแต่ถูกสองตัวบ่
แม่นจ้ะ
แล้วงวดนี้คือได้ยินข่าวว่า
แต่ว่างวดนี้ได้สาม
อืม จักคู่
สามตัวคำเราตัดไปตัดมาก็สิสามคู่แหมจ้ะ
สามตัวหางเดียวบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นให้มาตัวใดอยากยินแล้วเด้บัดนี้
810เน้น10เพิ่นว่า
810
จ้ะ
เพิ่นให้ตัดก่อนแม่นบ่
แม่นจ้ะตัดเอานะหั้นได้เพิ่นว่าแต่ว่าเน้น10บัดนี้พ่อเพิ่นบอก10บ่จ้ะ
81 80
จ้ะ
10
จ้ะเน้น10เพิ่นว่า
เน้น10
จ้ะ
81กับ80บ่เน้น เลขหลานเด้อพี่น้อง ฟังดีๆฟังประโยคดีๆบ่แม่นเป็นเลขแม่น้องอดาเลขหลานเพิ่น เลขหลานชาย
อัน ที่เอาลงมาเอาลงช่องเพราะหยังเพราะอยากลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่งวดนี้นะจ้ะเพอเวลาเราบอกนี่หนูก็บ่เชื่อ
อื ม อื
คือคิดว่าเราเว้าไปแล้วเราก็เว้าไปเลยไหมไปเราก็ไปเลยจังซี้แหม
ม
เราเป็นคนไปนอนนา
นอนนา
แม่นจ้ะ
เลยอยากให้เป็นสะพานบุญให้
แม่นจ้ะ
ว่าสิออกบ่
หนูก็อยากพิสูจน์ว่ามันสิออกบ่นะคือเวลาเราบอกแม่น
เพราะว่าสี่งวดซ้อนมันออกตลอด
คือหนูก็อยากพิสูจน์ว่าตอนเราบอกเราบ่เชื่อและงวดนี้เราสิลองเบิ่งว่า
แล้วเจ้าเชื่อบ่
หนูก็ยังบ่มักอยู่10เว้าตรงๆเด้อในความรู้สึกถ้ามักก็มักแค่ 81
อื ม เพิ่นให้ตัด81 80 10
แม่นแต่เน้น10แล้วอะ
อืมชัดเจนบ่พี่น้องเอ้า
เรามักเราอะ บ่แม่นเลขเนาะแม่น้องก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมักก็จัดบ่มักก็เบิ่งเป็นการบันเทิง
เลขหลานชายเพิ่นนอนนาเพิ่นจะเป็นคน วัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นแม่พี่น้องวัยรุ่น
เขามาสี่งวดซ้อนนะคะงวดนี้งวดที่ผ่านมา44หางเดียวงวดนี้810เพิ่นให้ตัด81 80เน้น10นะคะ หางเดียวมันก็พอรองอยู่เด้อ
แม่นมันเลขบ่หลายงวดที่แล้วก็เราก็บอก4แค่44
ตั้งแต่เราถือมาสี่งวดมันเคยเข้าสามตัวบ่หรือบ่เคยได้
บ่เคยได้มางวดนี้มาได้แต่งวดนี้
อ๋อ บ่เคยได้สามตัว
แม่นจ้ะจนเขาเจ้าว่าเว้าตรงๆเนาะบ้านเราก็ว่าผีบ้าเขาเจ้าว่าผีบ้าบอกเลขก็ตรงๆเขาเจ้าว่าจังซี้เลย เพราะเราเป็นคนไปอยู่แต่นาเด้เราบ่ค่อยเข้าบ้าน
อืมเอาบ่แม่นผู้มีหน้าเพิ่น
อันนี้ก็บ่รู้หนูก็บ่ค่อยได้ถามอิหยัง
ถามความฝันน่ะเพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่ให้ถาม
เพิ่นบ่บอกเพิ่นสิว่ามีหน้าที่ไปซื้อไปซื้อเลยเพิ่นจะเป็นคนแบบเว้าอะไรก็ไปเลยแหม
อืม อืม
คือเขาถามหยังนี่เราสิว่าคืองวดที่แล้วถามแต่ว่าเจ้าฝันติเราว่าฝันฝันข้อยฝันเห็นเต่า เอาก็เลยว่าเต่าเจ้าตีเลยถ้าเขาเป็นเฮาเนาะก็ต้องตี41เพราะว่าเต่าตัวเดียวมันบ่
เออ
แต่เราว่าบ่แม่นเราอะ
80
100% ล้านเปอร์เซ็นต์44มีนาขายนามีบ้านขายบ้านเราก็
โอ้ย
เราเว้าเว้าเราเว้าปุ๊บเราก็แล่นรถไปเลยจังซี่แหม
งวดว่า ก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์บ่ได้เอาลงช่อง
บ่ หนูก็เลยว่าเบิ่งงวดนี้หนูว่าถ้าแน่จริงให้ออกแม่งวดนี้หนูว่าหนูสิเอาลง YouTube หนูก็เลยว่าจังซี่เราก็ว่าเอาไปเลยแต่ข่อยบ่เว้าให้เด้เลขนะ
อ๋อบอกเราอยู่ว่าเฮาสิเอามาลงช่อง
แม่นจ้ะ
นึกว่าบ่บอก
แต่ว่าข่อยบ่เว้าให้เด้แล้วว่ะเจ้าเอาไปเว้าเอาโลด
แม่น้องระดาก็ทั้งอยากเว้าทั้งบ่อยากเว้าย้านคนว่าเลขเจ้าของเนาะ
แม่น มันอย่าว่าเลขมันหลายซั่นจังซี่นะพี่น้องก็ลองเบิ่งมักก็จัดบ่มักก็เลื่อนผ่านพี่น้องแต่ว่า
นะคะ
ลองเบิ่ง ข่อยก็อยากพิสูจน์คือกันนี่แหละ
เนาะ
เพราะว่าตอนเราบอก65เราก็บอกหนูก็บ่ซื้อจักบาท
บ่เชื่อ
บ่เชื่อ
เลขเล่านี่ให้มานี่บางครั้งมันก็อยู่บนบางครั้งก็อยู่ล่างบ่
แม่น คือเวลาเราบอกเราจะเป็นคนขับมอไซค์ขับมาจอดปุ๊บซื้อเลขเด้อ ตัวนี้แล้วก็ไปเลยจังซี่
ห้อง ห้องใส่จังซี้
แม่น
ไผสิกล้าซื้อเนาะ
เอาบางทีก็จะบอก
บ่ได้นั่งเว้ากันเป็นหมันเป็นหมอเลยบ่
มือ คำแล้วว่าห้องก็แล้วสิห้องคือกำแพงสิเชื่อเด้อเลข44ข่อยฝันเห็นเงินเต่า
อ่า
มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านแน่นอนข่อยมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
แล้วงวดนี้เราวางเดี๋ยวเรามาห้องหรือเราโทรมา
โทรไปถามเรางวดนี้
บ่
พอบ่พอเราดิบ่พอเราก็เลยโทรไปถามเราเราเลยว่าเราก็เลยโทรเราก็เลยบอกว่าซื้อเอาเด้อตัวนี้ แต่ว่าเรามัก110
เลข เลาแต่ละงวดนี่มันมีหลายรอบบ่รึรอบเดียวจบ
รอบเดียวจบ
เพราะว่ามื้ออื่นเลขออกห้ามาตัวใหม่นะ
บ่เรา
ตั้งกล้องบ่ทันเด้
ก็บ่ถามเฮาก็บ่ได้ถามรายละเอียดเรานะเรามีแต่ว่า เวลาเฮาถามจังซี่เราสิบ่บอกแม่จ้ะเราสิว่ามีหน้าที่ซื้อไปซื้อ
เราบ่บอกว่า
มีเงินเท่าใดไปซื้อเลยแล้วว่าจังซี่
บ่ให้ถามหลาย
แม่นจ้ะ
810หางเดียว อุ้ยเลขหลานมันว่าเขียนว่าเลขหลาย เลขหลานชาย
อย่าว่าเลขล้านเลขลายจังซี่เด้อพี่น้องลองเบิ่งว่า
เลขหลานชายนะ
มาพิสูจน์นำกัน ว่าเลขมันสิออกคือเพิ่นว่าบ่
810เพิ่นให้ตัด81 80 10เป็นตัวเน้นนะคะพิสูจน์นำกันถ้าถูกงวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าแม่นบ่
แม่นงวดนี้งวดที่ห้า
เข้ามาแล้ว4งวดซ้อนมีแต่2ตัวล้วนๆงวดนี้เพิ่นคิดจั่งใดเพิ่นคือให้ตั้ง3ตัว ออก
แต่ว่ามีแต่คนหลายคนบอกว่าภูมิเขาเจ้าดีแม่นบ่จ๊ะ
มันคือว่าแม่สาว บ่อยู่ในคือว่าแม่
บ่หยา
ฮะ
อันภูมิเขาเจ้าดีบ่จ๊ะหั่น
หน้าเขาเจ้า
แม่น
แสดงว่าต้องมีที่มาเพิ่นบ่กล้าเว้า
แม่นเพิ่นเลยบ่กล้าเว้านะ
แต่น้องกอไปหั่นก็มันไปนอนหั่นมันก็ยัง
810 81 80 เน้น10หางเดียวพี่น้องเอ้ยนะคะ
คิว
ก็มาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเฮาก็
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
บอกอยู่น้องกอฮอดบ่ให้บอกไผ
เลขหลานชายเพิ่น
มันอาจจะเป็นภูมิเพิ่นมาบอกแล้วเพิ่นก็เลยว่าอันอย่าไปบอกเด้อที่ไปที่มาบอกแต่เลขมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เพราะว่าเพิ่น
เพิ่นอาจสิสั่งไว้บ่ให้บอก
แม่นๆเพิ่นก็เวลาบอกเลขเพิ่นก็สิบอกแบบนี้เลยคืองวดที่แล้วก็ ข่อยฝันเห็นเต่าเด้อ
ก็คือมันเว้าเล่นล่ะ
เออ44มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถอีหลีเด้เขาบ่ตัวเด้เราสิเป็นคนจริงจังเว้าปุ๊บแล้วเราก็ไปบ่แม่นสิเว้าแบบอันนี้เด้เว้าแล้วเว้าจริงจังแล้วก็ไปจังซี่
โอ้ยเนาะสั่งอยากฟังเด้จังซี้เนาะเลขเบิ้ลซื้อง่ายเนาะมันบ่ได้กลับซื้อแค่บนล่างเนาะ
แล้วบอกตรงเด้อมาบอกคณะมาบอกหนูมือเลขออกหนูยังบ่ซื้อจักบาทพอหยังหนูบ่มัก อันนี้เพิ่นโทรมาบอกหนูยังบอกเลยว่าหนูบ่มัก10หนูว่า
มันเด็กอายเล็กน้องกับน้องแท็กเตอร์นี่
ถามเลาจั่งใดเลาก็บ่เว้าแม่นบ่
แม่นแล้วว่าเอาแต่ตัวเลขไปโลดอัน เจ้าจะไปเอาลง YouTube เจ้าเอาลงโลดเราอะ
เทคเตอร์บอก
ก็มาพิสูจน์กันว่ามันสิออกบ่นะพี่น้องเฮา
990 อันนี้ 80
เนาะ
ก็มาลองเบิ่งเลขมันก็บ่หลายหาง
ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะมาตัวใด
แม่น
แต่ว่าตัวเน้นเน้น10เนาะ
10แล้ววะเน้น10แล้ว คือขัดกับหมู่นะคือเราบอกมาหนูผลมัก81บาทนี่หนูผลบ่มัก10
เป็น เพิ่นบอกงวดใดก็บ่มักนำเพิ่นบ่
บ่
อืม
มีแต่ฮื้อเจ้าของบ่มักจังซี่นะ
อืม
ก็เลยว่าลองเบิ่งกันนะลองเบิ่งงวดนี้
เอาลองเบิ่งพี่น้องเน้น10เลข3ตัว810นะคะ ขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่น้องระดาเลขหลานชายอยู่นอนนานะคะ